สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้มาชมเนาะรถมาลงใหม่นะคะ ล่าสุดเลยวันนี้สดสดร้อนๆค่ะ สวยงามทั้งสองคันนะคะ เป็นหัวตอนเดียวทั้งคู่เลย คันด้านบนเนาะอ่าตัวนี้เป็นฟูโซหัวปลาดุกนะคะ หัวตอนเดียวราคาเบาๆค่ะ ส่วนคันข้างล่างเป็น อีซูซุโรโบคอปนะคะ หัวตอนเดียวสำหรับ เอฟ ซี ที่มองหาอยู่เนาะแวะมาชมมาดูตัวจริงได้เลย เดี๋ยวแม่ค้าจะพาชม เอ่อรอบคันเลยนะคะ ทั้งสองคันอ่าเผื่อแบบ เอฟ ซี มองหาหรือว่าสนใจอยู่เนาะเผื่อถูกใจนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วอาจจะโทรกริ้งกรังเนาะอ่า โอนมัดจำมาเลยก็ได้นะคะ เรายินดีเลยรถสวยทั้งสองคันเลย เดี๋ยวให้ช่างลงให้เสร็จก่อนเนาะสักครู่ค่ะ คันแรกนะคะ นี่ก็เป็นคัสซีเลี้ยวปลาย ความยาวประมาณหกเมตรกว่านะคะ โช้คหลัง มีมาพร้อมเลย แหนบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบตรงเตง คัสซีสวยมากค่ะ ไม่มีสนิมเลย นี่เดิมๆเนาะ ให้ชมเลยนะคะ ยังไม่ได้ผ่านการล้างค่ะ เครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ ซี เอ็ม ห้าสิบ เนาะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะ เป็นเครื่องตัวรุ่นประหยัดเลยเนาะ ใช้งานแบบดีมากนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรง อ่า ไม่ถึง สองร้อยสิบ เนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจนะคะ ราคาเบาๆค่ะ คันนี้เปิดไว้อยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาทถ้วนนะคะ หัวตอนเดียว อ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่แบบไม่เน้นราคาสูงๆ อ่า ต้องจัดเลยนะคะ คันนี้ค่ะ สภาพที่มาก็ถือว่าสวยงามเลย ดูได้เลยนะคะ ไม่มีชุดแต่งมาแต่ว่าสภาพที่มานี่คือแบบ เอ่อสวยสมบูรณ์นะคะ อ่า นี่เลย เป็นไฟนะคะ ไฟตรงแก้ม อ่า ตัวใหม่แล้วเนาะ อ่า สวยสวยเลยค่ะ มาชมตัวจริงได้เลย อันนี้รถลงใหม่สดๆนะคะ ถังน้ำมันมาคู่กับรถสองร้อยลิตรค่ะ คัสซีฝั่งนี้เนาะ
เครื่องบางอย่างงามเลยเนาะร้อยเจ็ดห้า
คัสซีนี่คือแบบ
เออ
เป๊ะมากค่ะ
คือร้อยเจ็ดห้า
ดูได้เลยสุดยอดมากนะคะ ตัวคัสซี อ่า นี่เลยค่ะ สวยมากค่ะคันนี้ อ่า มีทั้งโช้คหลังมาด้วยค่ะ ชุดเพลา สวยมากค่ะ สดยันปลาย
ยามา ติดคือเป็นล่าง
หมุดแต่ละจุดนะคะ
ไม่ได้ล่างเลย
สวยมาก อันนี้คือสภาพรถที่มาไม่ได้ผ่านการล้างเนาะ เราดูได้เลย คราบน้ำมันเปื้อนนะคะ อ่า
ไปข้างล่างเลยเดี๋ยวตาเสลา
สวยมาก ต้องมาจัดนะคะ
ล่างมันเริ่มมันเลย
ราคาเบาๆ สบายกระเป๋า
เครื่องร้อยเจ็ดห้าเลยคันนี้บางอย่างงามเลย
อ่ะ เครื่องยนต์
เออ
ไม่กิ๊กเลย
เครื่องเติม จังซี่เลยมันจึงดีเลย
ก่อนที่จะสตาร์ทรถนะคะ ขับ อ่า ขับเคลื่อนออกเนาะ อันนี้คือรถที่มาลงช่างก็จะเช็คเบื้องต้นก่อนนะคะ มีน้ำมันเครื่อง อ่า น้ำในหม้อน้ำ เผื่อบางครั้งก็คือรถมาจากเชียงกงเนาะ เขาอาจจะยังไม่ได้เช็คให้เรา อาจจะไม่มีน้ำในหม้อน้ำเนาะ อาจจะน้ำมันเครื่องแบบไม่มี อ่า เราต้องมาเช็คก่อนนะคะ พื้นฐาน อ่า นี่ค่ะ เราก็ดูได้นะคะ แผ่นกันความร้อน ปลายหัวเก๋ง สวยสุดๆเลย ไม่มีผุเลย สดมากค่ะคันนี้ อันนี้คือสภาพขนาดที่ยังแบบไม่ได้ล้างเลยเนาะ อ่า ยังสวยยังสดขนาดนี้นะคะ
หัว
ดูได้เลย
หัวลุงไม่มีใจหา
สวยมากค่ะ คุณภาพนี่คือแบบ โอ้โห เกินราคาเนาะ สภาพมาแบบนี้ราคาเบาๆ สดยันปลาย เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องค่ะ เสียงเครื่องยนต์ค่ะ
เอาเฮ้ยลงเอาเฮ้ยลง
อันนี้ไม่มีท่อพักมาเนาะ เสียงก็เลยอาจจะดูแบบแบบหูนิดนึง
ข้างในต้มหูมัน
มาชมภายในค่ะ พร้อมแล้วบอ อ่านี่นะคะ สวยสุดๆเลย คอนโซลแบบโอ้โห สียังแบบ ยังสดนะคะ ดูได้เลย สวยมากค่ะคันนี้ ภายในกว้างนะคะ ไม่แคบเลย ชุดเบาะ ไม่มีขาดเลย อันนี้ซักเอายังได้เลยนะคะ สภาพนี่คือแบบ สวยมาก อ่า ไม่มีฝุ่น อ่า สำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบแบบเดิมๆ อ่า เน้นของเดิมจากญี่ปุ่นเลย ไม่ต้องซักเลย อ่า เรียกได้ว่าไม่ต้องหุ้มใหม่เนาะ อ่า แค่ซักเอาทำความสะอาดนะคะ เพราะมีเปื้อน อ่า ตรงนี้นิดนึงค่ะ อ่า นี่ค่ะ เปื้อนตรงนี้นิดนึง ฝั่งคนนั่งนะคะ ก็สวยใช้ได้เหมือนกันไม่มีขาดเลย สวยมาก อ่า มาชมคันที่สองกันต่อนะคะ
นี่แล้ว
อีซูซุโรโบคอปนะคะ ตอนเดียวค่ะ คันนี้ เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ เนาะ งวดหน้านะคะ จะถึงอย่าลืมจัดนะคะ อ่า แปดเก้า สักตัวละห้าคูณห้าก็ยังดีเนาะ ลองดูค่ะ เสี่ยงดวงดู เผื่อคันนี้ให้โชคนะคะ คัสซีหน้าเต็มค่ะ ความยาวก็ประมาณเจ็ดเมตรได้นะคะ อ่า บังโคลนล้อฝั่งนี้ค่ะ นี่นะคะ ติดมาเนาะ เพราะว่า อ่า ช่างเขาจะเทิร์น เขาจะเทิร์น เอ่อ วางซ้อนกันมาเนาะ ตอนที่ขึ้นรถมา ใต้หัวเก๋งค่ะ สำหรับ อีซูซุ เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ นะคะ กำลังมีคันนี้เข้าเนาะ ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นมาแรงขายดีมากเลยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เดิมๆ ยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าทำความสะอาดเนาะ สวยงามอีกหนึ่งคันค่ะ มาชมตัวจริงมาลองขับได้ ของเต็มหน้ารถนะคะ อุ้ยคันนี้มีจอมาเลยใช้งานได้นะคะ อ่า จี พี เอส เนาะ อันนี้จากญี่ปุ่นค่ะ มีแต่ภาษาญี่ปุ่นเลย อ่านไม่ออกนะคะ สนใจนะคะ แวะมาชมมาดูตัวจริงได้เลย มาลองขับได้ อูเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ นะคะ ยินดีเลยจัดไฟแนนซ์ได้ ซื้อผ่านธกสได้ทุกคันค่ะ สำหรับคัน อีซูซุโรโบคอป นี้นะคะ ราคาเนาะก็เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ อ่า แปดแสน อ่า แปดหมื่นบาทเนาะ อ่า อย่างคันนี้นะคะ ถ้าไม่เน้นแต่งเลยเป็นสเปคอู่นะคะ แปดแสนแปด ค่ะ แต่ถ้าเน้นแต่งแล้วก็ราคา อ่า สเปคกระบะใหญ่ราคาก็จะขยับขึ้นขึ้นไปเนาะ อันนี้เราต้อง อ่า ชี้แจงลูกค้าก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ